เชื่อไหมครับว่าเงินเดือนหมื่นกว่าบาทก็ขับรถปี สองพันยี่สิบสี่ โฉมปัจจุบันได้แล้ว วันนี้ผมจะพามาดูรถที่เหมือนใหม่ แต่ราคาประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นแสน พบกับ Toyota Yaris Ativ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น Sport ปี สองพันยี่สิบสี่ ย้ำนะครับว่าปี สองพันยี่สิบสี่ โฉมเดียวกับที่จอดอยู่ในโชว์รูมป้ายแดงตอนนี้เลย คันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้าง สภาพสวยกริบทั้งภายนอกและภายใน เลขไมล์เพียง สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตร เครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่าง สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยติดแก๊ส พร้อมใช้งานต่อได้ยาวๆแบบไร้กังวล ออปชั่นรุ่นสปอร์ตจัดมาให้ครบตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ สตาร์ทรถง่ายๆด้วยปุ่ม Push Start พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เย็นฉ่ำทันใจด้วยจอแอร์ดิจิตอล และถอยจอดได้อย่างมั่นใจด้วยกล้องมองหลัง และนี่คือราคาที่ดีที่สุดสำหรับรถปี สองพันยี่สิบสี่ ขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าซื้อสดเราไม่เก็บ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือถ้าจัดไฟแนนซ์เราจัดให้เต็มวงเงิน ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ตลอดสัญญา เจ็ด ปี ผ่อนหลักพันได้ขับรถปี สองพันยี่สิบสี่ หล่อๆ ใหม่ๆ แบบนี้ คุ้มกว่าออกป้ายแดงเห็นๆ รีบติดต่อเราด่วน รถปีใหม่ราคาดีแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนครับ